넷마블
มาเอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็ อยู่กับรายเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้เป็นอีเวนต์อัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ อยู่ในอีเวนต์ของธีมสงกรานต์นะครับ นี่ ธีมสงกรานต์มาดูกันก่อนนะครับ คูปอง อีเวนต์คูปองนะฮะ สำหรับอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่หนึ่งชวนเพื่อนนะครับ ส่งใบ cover นะฮะ วันละสิบ วันละสิบดอกนะครับ ใบสีทองอ่ะ อ่าสีทองดอกทองสี่สิบดอกนะฮะ ก็ผมส่งไปแล้วสิบครั้งนะครับ สามารถรับได้เลย นะฮะ นี่รับเลย รับไปของแจกฟรี ส่วน ไอเพชรเนี่ยต้องใช้ยี่สิบครั้งนะฮะ ก็รอวันพรุ่งนี้อีกทีนะฮะ ค่อยส่งนะครับ ส่วนการเชิญเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยเพชรนี่ เชิญตรง ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าให้ดูเดี๋ยวรับของก่อนอ่ากดรับไปเลยนะครับ รับไปให้หมด ฉลองสงกรานต์นะฮะ จี เอ็ม น่าจะแจกนี่ เดี๋ยวเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าเพื่อนนะฮะ แล้วก็เชิญตรงนี้ ยี่สิบ คนเชิญไปเลยนะครับ โดนด่าช่างมัน <laughs> เชิญเอาเพชรก่อน หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ส่วนอีเวนท์ที่สองนะฮะ ใน การแจกของรางวัลเนี่ย ก็คือจำนวนครั้งในการเล่นนะครับ เล่นด่านใหม่นะครับ แผนที่ใหม่ เป็นแผนที่อุโมงค์น้ำเนาะ สามสิบ ครั้งนะครับ ได้ไปเลยแพ็กการ์ดนะฮะ ตัวละคร S บวกนะครับ นี่สำหรับมือใหม่เลยนะฮะ รีบเล่นเลยนะครับ ใครที่เริ่ม เล่นใหม่ ก็เล่นด่านแผนที่ใหม่เลยนะฮะ ได้ตัวละคร S บวกแน่นอน นะฮะ แล้วก็ลูกบาศก์โบราณในตำนานอีก ลูกบาศก์เพชร แพ็กการ์ดพรีเมียมนะฮะ ก็สามสูงสุด สามสิบ ครั้งนะครับ ส่วนตัวละครใหม่วันนี้มาดูกันก่อนนะฮะ มีเข้ามาใหม่สองตัวนะครับ เป็นตัวนี้มีชื่ออะไรวะ โอ้โหเฮียอ่านว่าไงวะเนี่ย ชาร์ลอต ไอสัตว์ <laughs> อ่ะ ชาร์ลอตแล้วกันนะชื่อของเขาน่าจะเป็นชาร์ลอตแหละ โอเค มาดูกันก่อนนะครับ skill ติดตัว จี้ติดตัว จี้ติดตัว เมื่อมาถึงพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปยังเที่ยวรอบโลก ไม่เสียค่าผ่านทาง คือสิ่งก่อสร้างก็คือมีอะไรนะฮะ เหมือนกล่องบินเลย ว่าว่าง่ายๆเหมือนกล่องบิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตกเมืองเขาเมืองเราเนี่ย สิ่งก่อสร้างทั้งนั้นนะครับ ก็ ไปเที่ยวรอบโลกเลยนะฮะ ส่วน skill ติดตัวเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่เดียวกับฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บังคับย้ายไปยังพื้นที่แลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉัน และค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น สอง เท่านะครับ มันเหมือนไกด์เลยนะฮะ แต่เปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า ไกด์นี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ มีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง skill ก็คือ เพิ่มค่าผ่านทางอีกสองเท่าเข้าไป เพิ่มค่าผ่านทางอีกสองเท่า ก็เหมือนไกด์บวกกับอะไรอะ ไกด์บวกกับอนุสรณ์ เออ อนุสรณ์ที่มันคูณนะ เวลาเราตกเมืองตัวเองแล้วคูณค่าผ่านทางเข้าไป คูณสองนะฮะ ก็เหมือนที่ ทู in วัน เลยนะครับ skill นี้ คุมเต๋าเก้าสิบสามนะครับ ถือว่าสูงอยู่ ถ้าเทียบกับหนูน้อยหมวกแดงแล้วก็เท่ากันเลยนะครับ แปดสิบหก แปดสิบแปด ตัวนี้จะส่วนลดการซื้อต่อสูงกว่านิดหน่อยนะฮะ อ่ะ โอ้โห แต่นมนี่แบบ อื้อหือ เริ่มเลยนะฮะ อ่ะ มาดูนางงามสงกรานต์น้องป่องแปง ชื่ออะไรวะ เออ ป้องแป้ง อะไร อะไรสักอย่าง ป่อง ป้องแป้งแล้วกันเนาะ มันตัวมันเล็กอ่ะ น่าจะเป็น ป่องแป้ง เออ เออ ป่องแป้ง น้องป่องแป้ง อ่ะ มาดูน้องป่องแป้งคุมเต๋าแปดสิบห้านะครับ เป็นนางงามสงกรานต์หรือเปล่า นี่ ดูใส่สั้น สไตล์ไทยเลย ลายดอกนะฮะ นี่ สงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ อ่า เฮ้ย เมื่อกี้ยังไม่ได้ดู การกระโดดของนางเลย โชว์นี่ฮะ หมุนตัวหนึ่งรอบ เป็น เป็นเงือกอะ ตัวนี้เป็นเงือกสาวนะ เท่าที่ผม เนี่ย อ่านมาเมื่อกี้ หัวข้อมันเป็น เงือกอะ อีเนี้ย เป็น เป็นนางเงือกนะฮะ อ่ะ ส่วนนี่เป็นนางงามนะครับ นางงาม นางสงกรานต์วัยรุ่น นี่ ดูเอว ดูหุ่น อ่ะ เดี๋ยวมาดูสกี้ตัวแล้วก็ skill นะฮะ ทอยเต๋า หลังทอยเต๋ามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง สิ่งก่อสร้างหนึ่งหลังแบบอัตโนมัติพื้นที่ของฉันเมื่อเดินผ่าน อ่ะ skill นี้เป็นจี้ติดตัวจี้มันเป็นน่าจะเป็นจี้ใหม่นะ มันงงๆอ่ะ ต้องลองไปเล่นดูก่อนนะครับ หลังทอยลูกเต๋าเสร็จแล้ว ก็คือต้องเดินใช่ไหม เออ ก็คือมึงจะเขียนทำไมล่ะ หลังทอยลูกเต๋า คือเวลา เดินผ่านดิ เออ เขียนว่าเดินผ่านก็พอแล้ว เดินผ่าน อ่า เมืองของเรานะครับ โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสร้างหนึ่งหลังอัตโนมัติก็เหมือนคัมภีร์แล้วนั่นแหละ นะครับ มาดูสมุดเครื่องรางกัน คัมภีร์อ่ะ เข้าตรงไหนวะจี้ มันเข้าตรงนี้วะ อืม อ่ะเดี๋ยวไปเข้าตรงจี้ก็ได้วะ เนี่ยมันจะเหมือนไอ้ตัวนี้ คัมภีร์เนี่ยเออม้วนสุดยอดตำราลับเป็นการสร้างเนี่ย อันนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่านะครับ แต่ตัวของน้องป้องแป้งเมื่อกี้เขาเท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ เออ อันนี้คือมารีวิวอีเวนต์เลยนะ ผมอธิบายให้หมดเลยนะครับ ว่าอันไหนมัน skill จี้เป็นยังไงอะส่วน skill ติดตัวของเขานะครับ โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถซื้อต่อได้นะครับ ก็ ป้องกันการซื้อต่อนั่นเอง ก็เหมือนของ โคอี้หรือว่าดาร์คโคอี้นะครับ สามสิบห้า ใช่ไหม ดาร์คโคอี้ของเขา สี่สิบ นะครับ ส่วนโคอี้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็สูงกว่าอยู่ดีนะครับ สูงกว่านิดหน่อย โอเค เนาะ ไอตัวนี้แจกแน่ๆครับ สำหรับ ป้องแป้งป๋องแปงเนี่ย เออ แจกแน่นอนนะครับ นี่ดูได้ตามกิจกรรมนะครับ เข้าไปที่กิจกรรมตัวละคร ไอตัวนี้ให้สะสมนะฮะ เดี๋ยวเรามาหากันในตัวนี้ค่อยว่ากัน ส่วนตัวนี้ต้องใช้รางวัล login เท่านั้นนะครับ นี่รางวัล login ใช้ห้าใบนะฮะ วันนี้อีกห้าวันได้เล่นอ่ะตัวเนี้ย เออ ส่วนตัวนี้หาเอาเองนะครับ ก็วัตถุดิบสามารถแลกได้นะฮะ แลกสลับสุ่มได้หนึ่งในสอง หนึ่งในสองกำไล หนึ่งในสองสร้อยคออะไรอย่างงี้นะฮะ อ่ะ มาหากันเลยดีกว่า รุย อีเวนต์นี้ก็คือส่ง ดอกนะฮะ ส่งดอก ให้เพื่อน แล้วก็ เปิด ห้าเพชร เออ สิบเพชร กุญแจห้าดอกนะครับ อ่ะ ไปลุยกันเลย ชิชา นี่กำไรได้แล้วนะครับ กำไร กำไรข้อมือ ปลาเทวดานี่เอาไว้แลกนะ เอาไว้แลกตามอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ของก็เฉยๆนะ โอ้ยกำไรมาอีกแล้ว โอ้ยหนึ่งร้อยเพชรก็มีเหรอ กำไรข้อเท้า อ่า มาแล้วครับ แล้วการ์ดเอสมันจะหายังไงเนี่ย ผมงงมากเลย เพียงเข้าเกม นี่แล้วรับไปเลยนะครับ ได้เลยเหรอ เข้าเกมก็ได้เลยเหรอ อย่างนี้ผมก็เข้าเกมแล้วก็ได้เลยใช่ไหม เออ ดีว่ะ เดี๋ยวดูกัน นี่เข้าเกมแจกเลยนะครับ การ S นะ การ S อย่างนี้ผมก็ขาดแค่ อะไรวะ เมื่อกี้ได้สร้อยคออะไรสักอย่างเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกันก่อน โอ้โห ถ้าแจกงี้สบายครับ อาจจะใช้ไม่เปลือง ใช้เพชรไม่เยอะนะฮะ อีเวนต์แบบนี้ อ่ะ กำไรข้อเท้านะครับ มาแล้ว อันนี้ข้อมือ โอ้โห เต็ม โอเค ขายก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โหต้องเลื่อนใหม่หมดใช่ไหม What the fuck อ่ะ รอสักครู่นะฮะ เสียงอาจจะปุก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 ในการเลื่อนดังนิดนึงนะฮะ แต่ แต่ตัวผมไม่ได้ยินนะ แต่ในเครื่องเนี่ยไมค์มันอาจจะ นิ้วกระทบหน้าจอนะฮะ อาจจะเป็นเสียงของ นิ้วนี่แหละ มันตึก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 เนี่ย ถ้าดังก็ขออภัยนะฮะ ไม่ต้องรีบเพราะอีเวนต์นี้ช้าๆก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเพชรก็ ส่งใบ cover เอาละกันเนาะ ไม่ยาก ส่งใบ cover เอา นี่กำไรข้อมือ ได้แล้ว กำไรข้อมืออีกแล้ว ได้แค่นี้มั้งเมื่อกี้นะฮะ แปดสิบดอก อันนี้อะไรวะ อ่ะ รับของแล้วกัน โอ้โห รับเองไม่ได้อีกนะ เพชรเพิดพวกนี้ที่แจกเนี่ย กดรับตรงนี้แม่งไม่ขึ้นนะฮะ อ่ะ แม่งโหลดอีก อ่ะ รอสักครู่ ขี้เกียจเลื่อนนะฮะ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน โอ้ย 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 เนี่ยมันรับไม่ได้นะฮะ ต้องมากดเอง หนึ่งร้อยเพชร ที่แจกไปเมื่อกี้เนาะ โอเค ส่วนเราสุ่มสิบครั้งนะครับ นี่มันจะเขียนบอกสุ่มสิบครั้ง รับปลาเทวดาหนึ่งตัวนะฮะ ก็เอาไว้เผื่อแลกวัตถุดิบนะครับ ตอนนี้ผมมีอะไรบ้าง ขาดอะไร ขาดเสื้อคลุมแน่นอน วัตถุดิบตัวละครนะฮะ ขาดเสื้อคลุม ทีนี้มี กำไลข้อมือ นะครับ สองใบ ต้องใช้ปลาเทวดา หนึ่งใบนะฮะ ที่แรกเสื้อคลุมไหนว่าเสื้อคลุมก็มีชุดนี้นะฮะ ชุดนี้มีเสื้อคลุม ชุดแรกเนี่ยมีเสื้อคลุมหนึ่ง เสื้อคลุมกับกำไลข้อมือลุ้นเอาหนึ่งในสอง ชุดนี้ก็มีเสื้อคลุมนะฮะ อ่ะ ลุ้นเอาหนึ่งในสองเหมือนกัน กำไลข้อเท้า แต่เราต้องหา ไอ้นี่ให้ได้สามใบอีก โอ้โห อ่ะ ไปสุ่มกันต่อ ขาดเสื้อคลุมนะฮะ อ่า กำไลข้อมือมาแล้ว โอ้ย มีหนึ่งแสนด้วยนะครับ อ่ะ ได้กำไลข้อมือมาละ คือนี่มันสามารถลุ้นได้ไง หนึ่งในสอง เราก็มีโอกาสที่ใช้เพชรน้อยลงนะฮะ วิธีนี้ ใครที่มีเวลาก็ทำได้นะแบบเนี้ย มันก็ไม่เปลืองเพชรดีนะ สำหรับใครที่ขี้เกียจแลกอย่างเงี้ย ก็ไปลองสุ่มดูก็ได้ สุ่มดูก่อน อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ เผื่อคนที่เขามีทุนน้อย แล้วเปิดได้ซ้ำๆ นี่ นี่ แล้วปลา ปลาเทวดาอยู่ไหนวะ ปลาเทวดาต้องอยู่ในเจ็ดวัน อ่า โอ้ได้สองตัว โอเค นี่แหละ แพ็คนี้นะฮะ เราก็เข้าไปที่ที่เดิมกิจกรรมตัวละครนะฮะ ไอตัวนี้มันจะมีให้เล็กให้ให้แลกอยู่นะครับ มันจะมีเนี่ยที่เขียนบอกตัวเล็ก แพ็กการ์ดกำไลข้อเท้าของชาร์ลอตแล้วก็เสื้อคลุมนะครับ แล้วก็แลกไปเลย อ่า โอ้โห หนึ่งในสองยังไม่ได้นะฮะ ยังได้กำไรอยู่นะครับ อืม อย่างนี้ต้องหาอีกนะฮะ หนึ่งในสองยังไม่ได้อ่ะ โอ้โห ดวง สองหมื่น โอ้โห ที่ข้างล่าง A บวกนะฮะ A บวกมาอีกแล้ว ยี่สิบเพชร แพ็ก A สองหมื่น โอ้ย ที่สิบเพชรนะครับ แพงอยู่นะกำไรข้อเท้ากำไรข้อเท้าเหรอ เสื้อคลุมอยู่ทางซ้ายนะฮะเมื่อกี้ โอ้โห แพ็กเขียวหนึ่งนี่ไม่น่าเอามาได้นะน่ะ หนึ่งร้อยเพชรก็มีนะครับ อ่ะ กำไรข้อมือ โอ้ยเนาะ ขาดอะไรวะ กำไรข้อเท้า มีสอง ต้องการอีก สองใบ โอ้ย อ่ะ เปิดอีกสักนิดแล้วกัน ได้แต่จี้เอามาเก็บไว้นะครับ จี้ดอง เนี่ย หีบดองเยอะเลยนะครับ โอ้แผกเขียวนี่ไม่น่าใส่มาจริงๆนะ โอ้ล่ม เน็ตล่ม ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย โดนแบนหรือเปล่า งงมากนะฮะ อะไรของเขาวะ แม่ง โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวลองไปรับกันก่อน น่าจะได้กำไรข้อเท้าสอง สอง สองใบแล้วแหละ เอาไปแลกได้ก็คือต้องมีสี่ใบเนาะ เพราะว่าต้องเผื่อเวลาเราแลกตัวละครอีกนะ อย่าเพิ่งไปแลกหมดนะฮะ หายากว่ะเสื้อคลุมเนี่ย อะไรไม่รู้หายากสุดนะครับ แต่ของผมเป็นเสื้อคลุมอ่ะ อ่ะ คนอื่นผมไม่รู้นะ อะไรจะออกง่ายออกยาก แต่ผมเสื้อคลุม อ่ะ เลื่อนก่อน อ่ะ เลื่อน เลื่อนลงไป ถึงยังเอ่ย เออ ถึงแล้วนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย กำไลข้อเท้า อ่ะ กำไลข้อมือ เอาหมดแล้วเหรอ ไอเรานึกว่าได้เยอะเนี่ย อ่ะ แลกเลยแล้วกัน เสื้อคลุม เสื้อคลุมมา โอ้โห ได้กำไรข้อมืออีกแล้วอะ โอ้ย พ่อ พ่อเอ้ย มันมันยากขนาดนี้ แม่ง ยากชิบหาย อ่ะ สุ่มต่อ อย่ารอช้า ยี่สิบเพชร กำไรข้อมืออีกแล้ว ยี่สิบเพชร โอ้โหเสื้อคลุม กำไรข้อเท้าอ่ะ กำไรข้อมือ อ๋อ ยากว่ะ โอ้แผกเขียวนี่แม่งน่าโมโหใช่ไหม แม่งมาอยู่นั่น ข้อเท้านะฮะ ข้างๆนี่เป็นเพชร ตึมเลย โอ้เสื้อคลุมออกดีชิบหายนะฮะด้านซ้าย แต่เราก็ยังกดด้านขวาเรื่อยๆตอนนี้ กำไรข้อมือมา เสื้อคลุมยังไม่มา ด้านซ้ายบ้างโอ้โห โอ้โห กดยับแล้วครับตอนนี้ ออกยากอยู่เหมือนกันนะ ทอง โอ้ยไม่มาเลยนะฮะ เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย กดเพลินนะฮะ ล่อไปเกือบพันแล้วนะครับผม อ่ะ มาดูกันว่ากดไปห้าร้อยเพชรเนี่ย จะเหลือเงินเพชรทอนมาเท่าไหร่ อ่ะ ผมกดไปเมื่อกี้มีอยู่ สองหมื่น เพชรนะครับ ตอนนี้เหลือกดไปละห้าร้อย ได้เพชรขึ้นมาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ กับทองอีก สองแสน แล้วก็ของรางวัลจี้ หีบดองอีกมากมายนะฮะ อ่ะ ก็อย่างนี้แหละครับ อีเวนต์นี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ แล้วก็ buff ความสามารถเนี่ย เราเออลืมบอกเลย buff อะไร buff ความสามารถมีไหมมีนะครับ บวกสิบหมดเลยอะสถานะลูกเต๋าโบนัสทอง โอ้โหโหดนะฮะ ส่วนทักษะ ฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์ค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกักขัง โอ้โห และจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งเมื่อถูกปล่อย ขัง แปดสิบ เย็ดเข้ แม่งยังโหดเลยนะฮะ ตัวนี้ คือขัง โดนขังไม่รอดอะ่ะ มีตัดนางฟ้านี่ตายอย่างเดียวนะครับ โอเคเนาะ อีเวนต์นี้ ตัวละครโหดมากนะครับ buff โหดมาก ตัวละครเนี่ยก็โหดอยู่แล้วนะฮะ มาเจอ buff แบบนี้อีก โอ้โห สุดๆ สุดจริงๆนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมไปเล่นนี้แล้วกันนะฮะ อุโมงค์น้ำเนี่ย สามสิบรอบนะครับ อ่ะ ส่วนจำกัดขายวันนี้ มันมีปลามาขายนะฮะ ปลาเทวดา โอ้โห มันขายกันอย่างนี้เลยเหรอ แพ็คปลาเทวดานะฮะ หนึ่งตัว หกเหรียญ โอ้โห อะไร อะไรจะแพงขนาดนี้ ปลาเทวดาสุ่มก็ได้นะ หนึ่งตัวก็ สุ่ม สิบครั้งก็ร้อยเพชรนะครับ อื้อหือ มันขายกันอย่างนี้เลยเหรอ เออ เฮ้ย คนเรา ซื้อนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ซื้อเพชรมาสุ่มดีไม่ดีกว่าเหรอ โอเค แม่งยังขายก็ได้เนาะ โอเคนะฮะ อ่ะ ใคร มีอะไรถามสงสัยกับอีเวนต์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นี่ฮะ เนาะ ใครได้แล้วก็มาอวดอวดกันได้นะครับ ให้อิจฉากันเล่นๆ เนาะ คอมเมนต์ได้เลย ใครไม่ได้กดติดตาม subscribe ก็ กด subscribe หน่อยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะฮะ ก็มารีวิวอีเวนต์ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วกันนะฮะ อ่ะ โอเค แล้วเจอกันในการอีรีวิวการ์ดแล้วกันเนาะ เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบายครับผม